สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตข่าวความร้อนแรงนะครับของ จำปีโสธรสยบไพรีพินาศนะครับ ซึ่งก็ก่อเกิดดราม่ามากมายนะครับใน กลุ่ม ผู้นิยมวัตถุมงคลของหลวงพ่ออิฐนะครับเนื่องด้วยเกิดการ เรียกว่า จองนะครับแต่ก็ไม่ได้กันนะครับตัวผมเองก็จองไป3องค์ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือหมดเร็วจัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ399เหรียญก็หมดนะครับ นี่ก็ทองคำไม่ลงยาก็หมดนะครับ เนื้อเงินลงยาก็หมดนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาก็หมดนะครับ เนื้อเงินลงยาธรรมดาก็หมดเมื่อกี้เป็นเนื้อเงินลงยาหน้าหลังนะครับหมดนะครับลงยาหน้ากากทองคำด้านหน้าอย่างเดียวก็หมดนะครับเนื้อบนๆนี่คือหมดเกลี้ยงนะครับ เนื้อเงิน นะครับลงยา แล้วก็ตะกั่วเนี่ยครับตะกั่วรองพิมพ์กระไหลทองอันนี้คือผมส่งยอดนี้ไป1องค์นะครับก็ไม่ได้นะครับก็คือไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับแล้วก็ ชนวนกระไหลทองลงยานี่ก็หมดนะครับ ก็ชุดกรรมการก็หมดนะครับ พิมพ์เล็กก็หมดแล้วนะครับทองคำนะครับ ชนวนชุบเงินซาตินนะครับหน้ากากกระไหลก็หมดนะครับ เป็นไงครับทองเหลืองผิวลุ้งลงยาขาวก็หมดนะครับ เนื้อชนวนชุบสามกษัตริย์ขัดเงาก็หมดนะครับ โอ้โห ชุบเนื้อชนวนชุบเงินซาตินหน้ากากกระไหลทอง หน้าหลังก็หมดนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับก็จะไปเหลือเนื้อ ล่างๆนะครับพวกเนื้อฝาบาทนะครับเพราะว่าสร้างเยอะนะครับเนื้อทองแดงเนื้อ ชนวนนะครับจะสร้าง 30,000 องค์นะครับก็น่าจะเหลืออันนั้นนะครับ ที่เราจะได้กันนะครับ ส่วนพวกเนื้อบนๆเนี่ยก็ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ เกิดดราม่าก็คือประมาณว่า ทำไมจองไม่ได้หรือว่าแบบเขาเรียกอะไร คือตามคิวก็จริงแต่ว่าไม่บอกคือตรวจสอบไม่ได้ว่าคิวที่ได้อะ จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ล็อกให้กับศูนย์จองหรือว่าล็อกให้กับคนที่ สนิทกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ดราม่ากันผมก็ไม่ซีเรียสอะไรถ้าผมจองไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็คือก็เลยมาเล่าให้ฟังบางคนก็บอกว่า คือก็มีบางคนก็บอกว่าออกมา บอกว่าแบบ ที่คุณออกมาโวยวายเพราะว่าคุณไม่ได้คือแบบเขาเรียกว่าอะไร คือคนอยากได้อ่ะก็จะมีสองมุมคือเราอยากทำบุญกับวัดใช่ไหม เราก็จองแค่ 2-3 เหรียญอย่างเงี้ยบางคนที่เขามาโพสก็อาจจะประมาณว่า ศรัทธาหรือหวังกำไรอะไรเงี้ยก็เลยมาโวยวายว่าไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวผม3องค์ผมคงไม่ได้กำไรอะไรขนาดนั้นนะครับก็ผมก็ไม่รู้ว่าใครเขาส่งยอดกันเท่าไหร่เนาะ ผมก็ของผมก็ยอดประมาณ 2,000 บาทนะครับที่ผม3องค์ที่ผมเล็งๆไว้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยเนื้อผงน้ำเลิกอันนั้นนะครับไม่รู้ยังไม่หมดนะแต่คือไม่ได้คิวเหมือนกันคือผมส่งยอดไปแต่ว่าก็ไม่มีการตอบกลับนะครับก็แสดงว่าคงไม่ทันนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับก็คือตามกติกาเนาะ ส่วนใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่รอซื้อกับพ่อค้าขายต่อก็คงก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมคงไม่เอานะครับเพราะว่าผมอยากทำบุญกับวัดนะครับผมไม่ได้อยากทำบุญกับพ่อค้านะ เพราะว่าถ้าคุณได้จองไปแล้วก็ได้ยอดไปเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวก็ดูดิ เดี๋ยวผมก็เห็นในกลุ่มอาจจะมีคนเอามาแบบว่า ยกแบบ10 องค์20 องค์อะไรเงี้ยผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงได้กัน10 องค์20 องค์เลย แต่พี่ศูนย์จอบางท่านก็ดีนะครับก็มาแบบเขาเรียกว่าอะไรคน บางท่านเนี่ยได้ยอดแต่ว่าแบบคือได้เยอะไงเขาก็เลยทักไปคุยแบบว่าขอลดได้ไหมแบ่งให้คนอื่นหน่อยอะไรเงี้ยขอให้คนอื่นได้บ้างอะไรเงี้ยก็ดีนะครับพี่บางคนที่เป็นสูตรจองเนี่ยเขาก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่ไม่ดีอย่างเดียวนะครับ แต่ผมก็มีความคิดเห็นว่าบางทีมันก็ ไม่แฟร์กับคนที่เขาอยากได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ควรจะน่าจะมีวิธีการที่มัน ตรวจสอบได้หรือว่าแบบอะไรพวกการสุ่มอะไรเงี้ยเหมือนยกตัวอย่างผมคิดของผมเองนะอาจจะเป็นแบบ เปิด Google Form ออกมานะครับลงทะเบียน มาเลยนะครับแต่กี่คนคุณลงมาคุณใส่ยอดมาเลยคุณอยากได้องค์ไหนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เอาเข้า <clears throat> พวก ตาราง Excel ไว้ใช่ไหมรันเลขไว้ว่าคุณหมายเลขเท่าไหร่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปใช้โปรแกรมหรือใช้ เว็บไซต์สุ่มตัวเลขอย่างเงี้ยสุ่มออกมานะครับ สมมุติว่าคุณต้องการเนื้อเงินนะครับอย่างเงี้ยแล้วสมมุติว่าคุณไปสุ่มได้คุณเนี่ยตอนที่เนื้อเงินมันหมดแล้วเงี้ยก็คือคุณก็อดไง เพราะว่ามันหมดแล้วตามคิวจริงๆไลฟ์สดมาเลยว่าแบบ มันหมดจริงๆนะอะไรเงี้ยเขาเห็นยอดกันแล้วอะไรเงี้ยว่าเนื้อเงินหมดแล้วนะอะไรเงี้ยพอถึงคิวคุณไม่ได้เนื้อเงินเพราะว่ามันหมดอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนก็รับได้นะแต่แบบ คือตอนนี้คือแบบออกมาบอกหมดอย่างเงี้ย ไม่รู้หมดจริงหรือเปล่าด้วยนะครับก็เป็นดราม่าสนุกสนุกสนานกันไปนะครับส่วนตัวผมก็ไม่เฉยๆนะเพราะว่าผมก็ รุ่นนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เป็นศูนย์จองเนาะ ก็ข่าวมาทำคลิปทำช่องให้เพื่อนๆดูนะครับยังไงก็ อย่าไปน้อยใจอะไรนะครับใครอยากได้รุ่นนี้ก็เดี๋ยวรอซื้อsecond sale แล้วกันนะครับก็คือซื้อกับทางพี่ๆที่เขาเอามาปล่อยกัน ในกลุ่มในตลาดอะไรเงี้ยแล้วกันนะ อย่าไปไอ้นี่มากนะครับก็ผมก็อาจจะถ้าชอบก็อาจ จะซื้ออยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ผ่านไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณ เช่าหาบูชาเอาที่เหมาะสมนะครับอย่าไปซีเรียสกันมากนะครับ